มาครับผมวันนี้ทีมงานไอ้หนุ่มสามเยี่ยวนะครับไก่เดอะพีซแล้วก็ที่ข้าไปได้มื้อนี้เป็นงานวันเกิดของไอ้นนท์ได้อพี่น้องเด้อนะครับไอ้นนท์มื้อนี้อายุครบ41ขวบแล้วว่า
สิบสี่
ฮะ
สิบสี่
14โอ้41โอ้
เราเป็นเสียงโลโซ่ได้สิบสี่
เดี๋ยวมามากินน้ำกันมื้อนี้มีหยังเนี่ยให้กิน
คุณบ่ เดี๋ยว
ตรงนี้
เจ๊ไป
ครับผม
เรื่องตะกร้อว่างไหนแพ้ตะกร้อ
พูดบ่
อืมจีบมาขั้นเตะกันได้ก็เตะครับ
เอาไม่ได้ตัวไกล เจ๊ไม่ได้
นั่นได้กระเตเก้านี่ครับผม
เตะให้คือเขา อืมเตะให้คือเขา
อ่านะครับ
ถ้าขั้นนมไก่ขั้นเครื่องไก่กับบ่าวสกลก็ได้เด้อ
โอ้ย
หรือว่า นี่
บอได้อยู่กำลังคุยกันอยู่เฮียนะครับคุยกัน
ไอแว่นก็ได้ อืม
ขนมนะคะ
อืม
ถามว่าซ้อมบ่เดี๋ยวนะซ้อมมานี่นะ
บ่ได้ซ้อมแล้ว
นี่ซ่อมนี่ซ่อมนี่ซ่อมนี่
บอได้ซ้อม นี่โอ้ยตายตะ
บ่ได้ซ้อมแต่พร้อมอยู่
บูโอ้ขักแท้
ผมว่าได้ซ่อมแต่ความอยู่นั่นเพื่อนน่ะ
ไอแวนนะครับมาครับจีบมาครับ ครับจีบมาถ้าแพ้ซูซีได้เตะกันเด้อพี่น้องเด้อเว่าเรื่องราวของตะกร้อเนาะแม่นบ่
เตะ ว่าเรื่องตะกร้อกับบ่ปานใดดอก แต่ว่าขั้นจีบมากอะขั้นแผลมันเตะกันได้ก็เตะให้
ให้ให้ให้กินเบียร์ดิ
คำว่าสาวบ่งามก็อย่าอย่าอย่าจีบมาเด้อ
ขั้นกินเบียร์นี่กินเบียร์แล้วเตะแล้วบ่ บ่บ่เล่นน้ำ
เอ้ยเอาโอเคครับมาวันนี้
พูดเลยล่ะ
ลาบ
มันจอดหมดเลย
ลาบเป็ดพี่น้อง
อุ้ยเพิ่น
นะครับลาบเป็ดเด้อมันนี่
ภาคอีหลียังว่าลาเปลี่ยนมา
อ่ำเอาเอาไก่นำไปเอ้ยบ่บาบ่พริกจะคำนะนี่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 นะพริกสดอืม
เอาไอ้ อ
ยายเว้า
ื
ปลูกเองโอ
ดูช่วงนี้เบื้องตา
้ตาย
โอ้
กัน
เฮ้ย
ได้ยินบ่
บ่ได้
บ่บ่ต้องบ่ต้องเว้าหยังหลาย มองตาก็รู้ใจ
นี
เบื้อง่ตาเลิศหวานเจี๊ยบ
ว่าได้ไหมปลาเจี๊ยบนะครับมามากินด้วยกันหัวหน้าค่าย
ก็กันกันเนาะ
หัวหน้าค่ายนี่โอ้
มาครับมา
หัวหน้าค่ายเลย
ย
มามามา
สปอนเซอร์ไงสปอนเซอร์ไง
อำเป็ดเนี่ย
นี่เบิ่งเบิ่งเสื้อไอแว่นครับ
อำเป็ด
อืม
สามเยี่ยวนี่ครับทีมงานนี่
สามเดียว อืม
ไอ้หนุ่มสามเยี่ยวซื้อเรานะครับถ้าว่าไอ้หนุ่มสามเยี่ยวนี่แหละนี่ละ
มาสามเดียวตายอย่างเดียว
คือเก่า
อืม
เออ
เสียคือเก่า
เจโมมา
นะครับ
กินยากไหมนะมานะ
ข้อเสือมาก
มา มากินน้ำกันนะครับ
แม่
ข้อเสือแบบข้อ
โอ้ แซ่บๆก็เข้ากับน้ำมันนี่
ตัววีมันสิ
มาพี่น้อง ไม่กินเขาเขาไม่อยากแบบแดก
ครอบผมมัน
โอ้ยโอ้ว่าสิเว้าขึ้นเว้าบ่ได้เลยบาทนี่โอ้ย
เออ
เราเพิ่งมาแต่ไทย
ตะนนเลย
เราไปไทยหลุนอืมโอ้ยตายแล้วพัด
ขอให้พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ
ตะนน
โอ้เดี๋ยวเราเคลียร์ข้างในอยู่เดี๋ยวออกมานี่แหละครับผมวิถีชีวิตแรงงานไทยนิเซียวนะครับ การเป็นการอยู่กันประมาณนี้แหละนะครับวันนี้กะ มาฉลองวันคล้ายวันเกิดของไอ้ไซนะครับมาพาไปหาแล้วก็เราอยู่ใส่บุอยู่ในพี่บอกเฮ้ยไอ้นนท์เจ้าของวันเกิดใส่โอ้ยพี่โอ้ยนี่เห็นพี่น้องทางคุณกินแล้ว แต่ว่าเจ้าภาพ เอาให้เบิ่งเอา
นางซ่อนอยู่ครับ
ล้างอยู่พี่น้องนี่ล้างถ้วยล้างจานอยู่นี่นะครับผม
นางซ่อนครับนางซ่อน
วันนี้กะวันเกิดน้อยเนาะ
ครับครับวันเกิดครับ
ครับวันเกิดไอ้นนท์พี่น้องนะครับกะนี่ละตุ้มโฮมกันนะครับมิตรภาพในต่างแดนกินข้าวกินน้ำกันนะครับขอให้พี่น้องได้กินอยู่กินที่กะดีใจแล้วแล้วว่าพุ่นเรามาล้างแกะถ้วยล้างช้อนถ้วยครับเอา
นางซ่อนครับซ่อนซ่อนบุค
เอา เอาไป
กัน
ซ่อนคู่กันนะครับ โอเคนี่นะครับ ผมงานสวนดอกไม้นะครับ ทีมงานสามเบียวนะครับอ่ะผมนี่แหละกินข้าวกินน้ำก่อน
เออเขาเรียนอยู่ตลอดแล้วนี่
โอเคครับแก้ว
นี่วงเวียนอยู่นี่ตลอดแล้วมันหอดนี่
เอาเดี๋ยว ก่อนก่อนว่างนี่มื้อนี้วันวันเกิดนี่ขอคำคมเนี่ย
เบาแน่เบาแน่เบาแน่
วันวันเกิดนี่เป็นไง
มาแน่ เนี่ย
มาเขาอยู่ต่างแดนนี่ใช้ชีวิตแบบใดเนี่ย
พอใจบ่
โอ้ใส่ชีวิตแบบ
คำคมไม่มีกำนมอย่างเดียว
ไม่ทนเลย
อุ้ยน่ารอแต่พอทนคุณว่า
มีคน เฮ้ยคนว่าไหนนะเอาเอาเอาคำเอาคำคมนี้ก่อนนะว่าไหนนะ
น่ารอแต่พอทน
ยังต่อ
บ้านจนไม่ทนเลย
ไม่บ้านจนไม่ทนเลย
โว้ยหนุ่มนี้ในต่างแดนโอ้ยแก้ว
อ่าไป
ไงมีคำคมปะ
มีอยู่
เอาเนี่ยจังหน่อยนุ
อ
เอาหน่อยด้วยหน่อยด้วยืเนาะ
มอย่าขึ้นโดนเด้อย่าขึ้นโดนเด้
ไอ้มันจะกำนุ่มระวัง
ขอคำคมครับกายเดวิดวะเนาะ
อืมไก่ได้เป็นว่าไหนครับ
เอาไว้สำหรับ
อืม
ไม่รอแต่พอทนกำนมอย่างเดียว
อ่าแก้ว
อย่าง
โอ้ยแก้วนี่แหละครับมิตรภาพหน้าต่างแดนครับผมลาก่อนสวัสดีครับ